อากาศเช้ามื้อนี้มาเบิ่งต้นไม้นำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้พี่เหลืองซึม
อันพญาพวกก็ พญาพวก
อันนี้อันเสน่ห์
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ อันนี้อะไรหัวใหม่ๆ นี่ บอนสีพี่เหลืองอันนี้นะ
จักพญาเป็นอย่างละ
อันนี้ก็ปลูกใหม่คือกัน
เพิ่งเอาลงเมื่อวาน
เสน่ห์จันทร์
อันนี้หนวดฤาษี
<coughs> มีหนวดฤาษีพร้อมได้พี่น้อง เนี่ย โอ้ย เนี่ย ร้านพับพึงสองต้นนะแม่
เล็กๆ นี้น่ะ ฮกหลง
หลงมาใหม่
เบบี้ฮกหลง กันแดงหน้าวัว
มาจากสุราษฎร์ธานีเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ของแท้เด้นี่
วัว แล้วก็มี
สาวน้อยปะแป้งก็มีนั่นน่ะ
มีใจดำด้วย
เออ บันไดสวรรค์แม่นบ่น่ะ บันไดสวรรค์ก็มี เศรษฐี โอ้ สวยๆ งามๆ พับพึง ก็กำลังขึ้น สองต้น คักคักคัก ไอ้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้น่ะ นางกวักมรกต
ขยายใหม่
สวยๆ นี่ มีได้ทันได้ประกาศขายดอกพี่น้อง เพราะว่ามันมีทันได้เป็น พูด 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 พี่หรือว่าคุ้ม นางคุ้ม นางคุ้ม
นกคุ้ม นกคุ้ม
นางคุ้ม นกคุ้มน่ะ
เออ ก็โพเงิน แล้วก็รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกได้พี่น้อง อันนี้นะพริกนี่
อันนั้นน่ะขุนแผนน่ะ
พริกยังไม่ได้ อันเลิกขุนแผนนั้นบ่
ไอ้ตัวเขียว
ขุนแผนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ขุนแผน อันนี้นะคันสังเกตเบิ่ง คันมีเงินนะพันเข้าออดหลอด คันบ่มีเงินก็ยาย <laughs> เอ้ย พี่ มันฤาษี ปืน เก็บนางกวักมรกต มะเขือก็มี มีทุกอย่าง
ตัวนี้ก็เอามันแก่แล้วก็
โอ้ เจ้าออดอันนี้บ่
เออ ทำใหม่ ต่อยอดใหม่
อันนี้อินทผลัมได้อพี่น้อง จะได้กิน จะได้ไปปลูก อินทผลัมสองต้น เห็นเบิ่งในอันนั้นน่ะงามงาม อันเพิ่นปูนะ
อันนี้ต้นมันใหญ่แล้วนะ
ใหญ่แล้วนะ ขยายได้แล้ว ข่าตะไคร้มีหมดเลยพี่น้องเอ้ย ของกินของปลูก อันนี้คือเอามาปลูกใหม่นี่ยังไม่ได้ นี่ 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 เดี๋ยวสักหนึ่งอาทิตย์จะมารีวิวให้ดูอีก เพิ่งจะปลูก
วิตามินก็ทำแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
มีวิตามินเปลือกไข่ด้วยนะพี่น้องนี่
วิตามินเปลือกไข่
วิตามินเปลือกไข่ ทำให้ใบ บอนสีสวย วิตามินบอนสี เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งอีกได้พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งนี่ เบิ่งไว้ก่อนไอ้นี่ เดี๋ยวสิมีรีวิวให้เบิ่งอีก สนใจทักมา <laughs> สนใจทักมา คำพาต้นไม้